กินข้าวกันครับ เรียกกินข้าวครับ หมูผัด กินกับหมูผัด ชอบแล้วจะได้กินข้าวแบบนี้ อร่อยไหมลูก หมูผัดหอมๆ วันหนึ่งสามมื้อกินคนเดียวนะ เพื่อนก็กินสองมื้อ นางกินสามมื้อเลย <laughs> เดี๋ยวกินเสร็จให้นอน ใส่เตีย มันเบอร์ลูก <laughs> ดูพุงนางจ้ะ ใส่ลาลูก เตีย มันเบอร์ลูก เวลากินจะแยกให้นางกินคนเดียวนะคะ ไม่ได้ให้นางกินรวมกับคนอื่น ดูพุงตอนนี้ พุงก็ไม่รู้พุงเพราะอันนู้นโตหรือเปล่า เอ็มทำไมลูก เอ็มทำไม ฮะลูก เอ็มทำไม นี่เลยอีกนิดนึงกินน้ำมันดู เดี๋ยวลูกกินน้ำมันเราจะได้ข้าวดู กินน้ำมันนะ แผลเริ่มเหม็น นั่นแหละนี่ลูก นี่ นี่ นิดเดียวนะ นิดเดียวละ กินน้ำมันเลย นี่เสียดายลูก นี่ลูก เสียดายนี่ลูกเร็ว นิดเดียวละ อ่ะ ใส่ลูก เตีย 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 เตียลูก ไปลูก อันไปเลียแผลละแหละ ไป ไปกินน้ำ ไป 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 ไป